เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าปตทที่วันนี้เนี่ยก็โคตรจะใหญ่อยู่แล้วในอีก 5 ปีข้างหน้าจะใหญ่กว่านี้อย่างมหาศาลนะครับเพราะเตรียมทุ่มงบกว่า 4 แสนล้านเลยทีเดียว แถมมีการจับมือกับธุรกิจของจีนด้วยนะในการพัฒนาแบตเตอรี่และก็อุตสาหกรรม EV ครับเกิดอะไรขึ้นในอนาคตปตทจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าเรื่องอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยและเรื่องของตัวปตทฮะต้องบอกเลยนะครับว่าวงการพลังงานวงการปั๊มน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอย่างมหาศาลนะครับเนื่องด้วยธุรกิจพลังงานเกี่ยวกับน้ำมันนะอาจจะเป็นธุรกิจที่แบบเป็น sunset นะครับเป็นเหมือนดาวตกไปแล้วแต่ในทางกลับกันเนี่ยพลังงานยังคงอยู่นะครับแต่เพียงแค่เปลี่ยนรูปเป็นไฟฟ้าแทนเท่านั้นเองซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางบางจากเนี่ยประกาศจะลงทุนกว่า 2 แสนล้านนะครับในช่วง 5 ปีในการพัฒนาทุกธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกพร้อมพาไทยเนี่ยเข้าสู่พวกอุตสาหกรรมที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับซึ่งในฝั่งของปตท.พี่ใหญ่เนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับมีการลงทุนกว่า 4 แสนล้านนะไฟเขียวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเน้นธุรกิจใหม่สอดรับกลยุทธ์ของปตท.ครับคือพอพูดถึงปตท.เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นบิ๊กบริษัทยักษ์ใหญ่ในไทยอยู่แล้วติดอันดับท็อปอย่างแน่นอนนะครับโดยมูลค่าของเขาเนี่ยสูงถึง 940,000 ล้านบาทเลยทีเดียวก็เรียกว่าขาดอีกนิดเดียวเนี่ยก็ถึงล้านล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมากไปกว่านั้นนะครับปตท.เนี่ยทำรายได้ต่อปีนะมากกว่า 2 ล้านล้านบาทเลยนะครับโดยกำไรเนี่ยถึง 1 แสนล้านบาทครับแม่กำไรปีละแสนแล้วนะครับจะลงทุน4แสนล้านนี่ก็ถือว่าชิวๆครับซึ่งนอกจากตัวพลังงานแล้วนะครับในปตท.เนี่ยก็ยังถือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสถานีบริการน้ำมันนะครับรวมถึงการช้อปปิ้งรวมถึงการกินอาหารด้วยครับนั่นคือตัว OR นั่นเองนะครับที่นำทัพโดยตัวคาเฟ่อเมซอนนั่นเองนะและจะมีแบรนด์พวก non-oil มากมายที่ทาง OR เนี่ยกำลังปั้นอยู่ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยหากมองในภาพนี้จะเห็นเลยนะครับว่าปตท.เนี่ยกำลังจะขยายลายเป็นแบบ non-oil หรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับน้ำมันมากขึ้นเพราะว่าเขารู้กันอยู่แล้วว่าน้ำมันในอนาคตเนี่ยก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงหรือหมดไปนั่นเองซึ่งในฝั่งของ non-oil เนี่ยเราคุยกันมาเยอะแล้วนะครับคาเฟ่อเมซอนขายไปทั่วโลกนะฮะยอดขายเติบโตขึ้นมหาศาลจะเป็นแบรนด์ไทยที่แข่งกับ Starbucks blah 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 ก็ว่ากันไปแต่ในคลิปจะชวนคุยเรื่องของไฟฟ้าครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าพลังงานไม่ได้หายไปแค่เปลี่ยนรูปแบบจากน้ำมันครับอาจจะเป็นไฟฟ้าในอนาคตอุตสาหกรรม EV อาจจะเติบโตบูมมากมายซึ่งหากพูดถึงประเทศไทยของเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นฮับแห่ง EV ถูกไหมฮะที่เขาตั้งเป้าจะเป็นนะครับมีค่ายรถยนต์มีแบรนด์ EV ดังๆมากมายที่เข้ามาในประเทศไทยเช่นตัว BYD ที่ได้ทำการเซ็นซื้อที่ดินครั้งใหญ่กว่า 600 ไร่นะฮะแล้วก็ปักหมุดเข้ามาที่ EEC บ้านเราตรงนี้แหละครับแถมยังเปรยคำเด็ดนะครับที่บอกว่าไม่มีรถค่ายจีนเจ้าไหนหรอกที่ไม่อยากมาลงทุนในไทยครับและจากจีนเนี่ยไม่ใช่แค่เจ้าเดียวนะครับในฝั่งของที่อื่นเช่นทางซาอุดิอาระเบียก็อยากมาลงทุนตัว EV ที่ไทยด้วยซึ่งหากพูดถึงภาพรวมการขาย EV ในประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่าไทยเราเนี่ยขายดีม มากๆเลยนะครับติดอันดับตลาด EV เกิดใหม่เลยทีเดียวนะซึ่งหากดูเรื่องของราคาเนี่ยนะครับ EV เนี่ยค่อนข้างถูกครับตัวยอดฮิตเนี่ยนะครับราคาไม่ถึงล้านนะฮะหลายคนเนี่ยสนใจไปอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าราคาถูกยิ่งกว่ารถญี่ปุ่นซะอีกถูกกว่ารถน้ำมันแบบนี้เนี่ยแล้วแถมทันสมัยด้วยเนี่ยนะครับใครๆก็อยากได้แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับโดยตัวถูกสุดเนี่ยราคามีแค่ 300,000 บาทเท่านั้นเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ทำราคาถูกในขนาดนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าไทยเราเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขฮะมีการอุดหนุนนั่นเองนะครับก็คือซื้อรถยนต์ EV เนี่ยนะรับส่วนลดสูงสุดถึง 150,000 บาทต่อคันครับรับเงินอุดหนุนนะครับซื้อรถ EV เนี่ยลดสูงสุดถึง 150,000 บาทต่อคันเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเราเนี่ยสนับสนุน EV เป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่าจะเป็นศูนย์กลางการผลิตแห่งอาเซียนและเพื่อดึงเม็ดเงินนะครับในการลงทุนเกี่ยวกับ EV เนี่ยมาลงทุนที่ไทยครับหากพูดกันตรงๆเลยคือว่าไทยเราบ้านเราเนี่ยนะครับค่อนข้างอุดหนุนค่อนข้างสนับสนุน EV เป็นอย่างมากใครมาเปิดใครมาขายที่ไทยเนี่ยก็เรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอนเพราะว่ารัฐเนี่ยอุดหนุนนะครับก็ต้องเข้าใจว่าเป็นการดึงดูดเม็ดเงินและให้เขาอยากมาลงทุนที่ไทยถ้ามาไทยแล้วตลาดไทยไม่รองรับรัฐไม่ช่วยเนี่ยเขาก็ไม่กล้ามาเปิดแล้วครับไปเหมือนที่อื่นดีกว่าเห็นแก่เวียดนามเนี่ยก็ค่อนข้างฮอตฮิตนะครับพอพูดถึงอุตสาหกรรม EV ที่ไทยเราอุดหนุนนะอุดหนุนหนาเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าไทยเราจะได้กินเนื้อกระดูกหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ไทยเราก็ไม่มีแบรนด์รถยนต์ถึงแม้จะส่งออกรถยนต์รายใหญ่นะครับแต่ว่าก็เป็นแบรนด์ของเจ้าอื่นครับแต่ครั้งนี้ต้องยอมรับว่ามีการแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะฮะนั่นคือพี่ใหญ่ปตท.ของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีการจับมือกับบิ๊กบริษัทรายใหญ่จากจีนเพื่อจะมาลุยอุตสาหกรรม EV เต็มตัวมากขึ้นด้วยครับอย่างเช่นนะครับจับมือกับบริษัทโกชาเนี่ยนะพันธมิตรจากจีนร่วมทุนผลิตแบต EV นะครับประเดิมกำลังผลิต2 จิกะวัตต์ต่อชั่วโมงนั่นเองครับคือซึ่งเราเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องขี้ๆนะครับโนว์ฮาวตรงนี้เนี่ยต้องเอาจากประเทศที่ล้ำหน้ามาตัวอย่างเช่นจีนครับคือจีนเนี่ยเป็นผู้นำเรื่องของ EV ของโลกนะครับรถยนต์ในจีนเนี่ยก็เป็น EV ทั้งนั้นเลยรวมถึงเทคโนโลยีด้านแบตเตอรี่เนี่ยก็แข็งแกร่งด้วยครับแล้วไม่ใช่แค่บริษัทเดียวนะครับยังไปจับมือกับทางหลินหยินอีกด้วยนะจัดตั้งบริษัทร่วมทุนนะฮะเพื่อลุยเกี่ยวกับยานยนต์พลังงานไฟฟ้าในไทยครับจะเห็นได้ว่าจับมือกับทางจีนเนี่ยทั้งเรื่องของยานยนต์นะครับทั้งเรื่องของแบตเตอรี่เลยฮะแต่สิ่งน่าจับตามากอันนึงเลยนะครับนั่นคือจับมือกับบริษัท Foxconn นั่นเอง Foxconn นี่เป็นบริษัทเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ของโลกเลยนะครับซึ่งเขาได้มีเทคโนโลยีเจ๋งๆอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีการจับมือกันลงทุนในโรงงาน EV ครับ 3.7 หมื่นล้านเลยนะคือก่อนตอนนี้เนี่ยไทยเราเป็นที่ผลิตนะครับเกี่ยวกับรถยนต์น้ำมันถูกไหมแต่วันนี้เนี่ยไทยเราจะมาผลิตรถ EV แล้วนะครับโดยทางปตท.เนี่ยจับมือกับ Foxconn ตั้งโรงงานเพื่อผลิต EV ฮะคือจะบอกว่า Foxconn เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ Foxconn นี่เป็นระดับโลกนะครับแม้แต่ทางซาอุเนี่ยมีการเปิดแบรนด์รถยนต์ของตัวเองนะครับโดยการจับมือกับทาง Foxconn ด้วยครับหมายความว่านวัตกรรมของทาง Foxconn เนี่ยครับเขาสามารถสร้างรถ EV ของตัวเองได้แล้วนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำแบรนด์เองเท่านั้นเองเขาแค่รับจ้างผลิตครับดังนั้นนะครับถ้าปตท.เนี่ยตั้งบริษัทลูกนะร่วมกับทาง Foxconn เนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นบริษัทไทยเนี่ยที่ผลิตรถ EV เสิร์ฟสู่โลกครับโดยใช้เทคโนโลยีของทาง Foxconn นั่นเองซึ่งตัวโรงงานนี้ตั้งอยู่แถวภาคตะวันออกของไทยนะครับก็คือแถว EEC เลยครับก็เรียกว่า EEC เนื้อหอมอีกแล้วนะครับซึ่งตัวนี้โครงการนี้ครับคาดการณ์ว่าจะลงทุนประมาณ 37,000 ล้านบาทเลยทีเดียว และจะสามารถผลิตได้ประมาณ 50,000 คันต่อปีนะครับ และจะขยายไปถึง 150,000 คันต่อปีด้วย ซึ่งก็เป็นตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ที่เดินหน้าเต็มสูบนะ ดันไทยเนี่ยนะครับเป็นฮับของ EV ตั้งเป้าปี 2568 จะผลิตรถไฟฟ้าได้จำนวน 250,000 คันต่อปีนะครับหากดูจริงๆเนี่ยปตทเนี่ยกับตัว Foxconn เนี่ยเจ้าเดียวก็ประมาณแสนคันแล้วนะฮะ ก็แปลว่าจะมีเจ้าอื่นอีกไม่เยอะครับ หรือพูดอีกอย่างคือบริษัทลูกของปตทอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักๆในการผลิตรถยนต์ EV ของไทยเลยทีเดียว ซึ่งพูดถึง EV เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าคู่แข่งเยอะจริงๆนะอินโดเนี่ยก็ตั้งเป้าจะเป็นฮับแห่งพวกแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีลิเธียมเป็นเบอร์หนึ่งนั่นเอง เวียดนามเนี่ยก็ผลิตรถเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แต่ถามว่าไทยเราเจ๋งไหม ไทยเราเนี่ยก็ตั้งเป้าเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องการจีนนะครับมาหนุนหลังในปี 2024 อีกด้วยฮะ กล่าวคือถ้าจีนดันเราเนี่ยอาจจะเป็นฮับเอเชียเกี่ยวกับ EV ก็ได้ครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ยังไงปตทเนี่ยถือว่ารับเต็มๆเลยนะ เรื่องของโครงการอันนี้ ก็ไม่ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้ประโยชน์จากภาครัฐอะไรหรอกนะครับ แต่ว่ามันต้องร่วมมือกันระหว่างรัฐกับเอกชนครับ รัฐคิดอย่างเดียวไม่มีคนทำมันก็แย่แต่ว่าปตทก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นพี่บิ๊กจริงๆ ใหญ่จริงๆ เข้มแข็งจริงๆ และสานสัมพันธ์กับทางภาครัฐเนี่ยค่อนข้างแน่นปึกครับดังนั้นเนี่ยถ้าปตทมาเล่นเองเนี่ยก็คาดการณ์ได้เลยว่าในอนาคต EV ไทยเนี่ยนะครับค่อนข้างสดใสเหมือนกัน แล้วบอกเลยว่าปตทเนี่ยจะรวยอีกมหาศาลกว่านี้อีกมากมายนะครับแหม่ตอนออยแกก็เพียบแล้วนะขายอาหารขายกาแฟนะครับในฝั่งของพลังงานเนี่ยก็แทบจะครอบครองถ้าในฝั่งของสถานีเกี่ยวกับตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ก็มีครับผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแกก็มีฮะทุกอนาคตเนี่ยสดใสและก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้เลยกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับวันนี้ขออภัยที่แบบเสียงไม่ค่อยดีนะเพราะว่าไม่ค่อยสบายนั่นเองครับขอบคุณทุกคนนะอย่าลืมติดตามช่องนี้ให้ถึง1 ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ